สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนมาทำ Smoked Salmon Avocado Sandwich นะคะ จะมีวิธีทำยังไงนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ อีฟก็จะใช้ครีมชีสแบบสำเร็จรูปนะคะ ตามด้วยอะโวคาโดหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบผสมก็วางเป็นชิ้นๆใหญ่ๆด้านบนแซนด์วิชได้เลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เช่นกันจ้า ตามด้วยผักชีลาวนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพิ่มเกลือค่ะ พริกไทยดำนะคะ จากนั้นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า เมื่อผสมได้ที่แล้ว ก็นำมาทาบนขนมปังได้เลยค่ะ ตามด้วย smoked salmon นะคะ จะต้องชิมรสชาติด้วยนะคะ เผื่อแซลมอนเค็มไปเราก็จะได้ไม่ต้องใส่เยอะเกินไปค่ะ ตามด้วยแตงกวาเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มสลัดหรือ อัลฟัลฟ่า หรือว่าจะเป็นสลัดใดก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ วันนี้ใช้มือถือถ่ายนะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคน อ่า เสร็จแล้วค่ะทุกคน Smoked Salmon Avocado Sandwich ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบก็นำไปทำตามได้เลยนะ อร่อยแน่นอนจ้า หนึ่งชิ้นนะคะ ก็คืออิ่มแป้เลยนะทุกคน ห่อไปทำงานก็ทานง่ายแล้วก็สะดวกเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ